สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่นะครับ เป็นธนบัตรขวัญถุง เป็นแบงค์100 500 1000 ครับ ของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ เป็นรุ่นแรงครูปี 2560 ครับผม เป็นพิธีใหญ่แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์นะครับ ผู้เรืองเวทวิทยาคมเนี่ยมาร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ อย่างอาทิเช่น หลวงพ่อเล็กครับ วัดท่าขนุน พระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่นะครับ แล้วก็ศิษย์สายพุทธาคมของหลวงพ่อกวยครับ แล้วก็ของสายของหลวงพ่อทบ และอีกหลายท่านครับ มาร่วมปลุกเสกด้วยมากมายครับ เป็นพิธีใหญ่เลย สำหรับแบงค์100 500 แล้วก็ 1,000 นะครับ พิมพ์ประทับยันที่สำคัญอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยครับ ก็จะมีพระยันครูยันประจำองค์ของหลวงพ่อกวยครับ ยันดวงแก้วพระศิวรี เป็นการเสริมโชคลาภเงินทองครับ ยันดวง มงกุฎพระพุทธเจ้า อันนี้ก็จะคุ้มครองเสริมดวงชะตาของ ผู้ที่บูชาครับ เหมาะมากๆในการที่จะเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์นะครับ ใส่กรอบบูชาไว้ที่บ้านหรือที่ร้านค้านะครับ เพื่อที่จะได้ดึงดูดโชคลาภเงินทองหรือลูกค้าเนี่ยเข้ามาที่ร้านครับ ดังคำพรของหลวงพ่อกวยที่ท่านมีไว้กับลูกศิษย์ขอศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอดอย่าอยาก อย่ายากอย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครครับ ปัจจุบันนะครับแบงค์นี้นะครับเริ่มที่จะหายากแล้วนะครับ แล้วก็หลายๆคนที่มีการเช่าหาบูชาไปเนี่ยเอาไปบูชาครับ ก็มีประสบการณ์เรื่องของเงินทองเรื่องของโชคลาภจนเป็นที่กล่าวขานพูดคุยกันนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยมีความสนใจที่อยากจะเช่าหาบูชา ราคา ตอนแรกๆออกจากวัดเนี่ยจะไม่ค่อยสูงนะครับพอดีผมไม่ทราบราคา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ กลางๆไปจนถึงหลักพัน ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของแบงค์ด้วย เพราะบางที ผู้ที่ครอบครองอยู่เนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้ดูแลเท่าที่ควรก็อาจจะมีการยับไปอะไรบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่สำหรับใครที่คงสภาพเดิมไว้สวยๆเนี่ยก็จะมีราคาหน่อย หลายๆคนก็อาจจะนำไปใส่กรอบบูชาไว้ที่บ้าน บางคนก็จะพับเป็นสำหรับ เลี่ยม ขึ้นคอนะครับ เพื่อที่จะติดตัวเราไปเวลาไปไหนมาไหนก็ขอให้มีโชค มีเงินมีทอง ให้คนหลายๆคนเนี่ยเขาเมตตาจะทำการสิ่งใดก็จะได้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ของคนที่บูชาแล้วเนี่ยเห็นผลครับ ก็จะมีการพูดมีการลงแชร์ในสื่อออนไลน์ต่างๆ ให้หลายๆคนเนี่ยได้รับทราบ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการย้อนยุคไม่ทันหลวงพ่อกวยนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าความศักดิ์สิทธิ์ เรื่องของประสบการณ์เนี่ยมีมากมายครับใครที่ได้บูชาไปของหลวงพ่อกวยล้วนแล้วแต่พบเจอกับสิ่งดีๆครับพบเจอแต่การค้าการขายโชคลาภแล้วแต่เราจะอธิษฐานปรารถนาครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อกวยทุกคนจะได้รับพรของหลวงพ่อกวยเมื่อเราเป็นลูกศิษย์ของท่านแล้วท่านจะช่วยดูแลท่านจะช่วยแบ่งเบาในเรื่องของความทุกข์ของพวกเราไปนะครับให้เราเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ทุกคนมีกำลังใจทำไมทุกคนถึงศรัทธาเลื่อมใสแล้วก็รักหลวงพ่อกวยครับขอบคุณทุกๆคนมาก